สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเดียจะมารีวิวสกุชชี่ทำเองล็อตที่สิบเจ็ดนะคะจะมีอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกก็จะเป็นนี่นะคะเป็นโดนัทคิตตี้นะคะสีม่วงนะโบจะเป็นสีเหลืองนะคะ สโลนะคะ จะเป็นมินิขนมปังนะคะจะมีทั้งหมดสามชิ้นสองแบบนะคะมีเป็นรูปดาวหนึ่งชิ้นนะคะเป็นสีช็อกโกแลตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปหัวใจมีสองชิ้นนะคะเป็นสีชมพูกับสีขาวนะคะแล้วก็จะมีแท็กแบบนี้ให้ทุกชิ้นเลยนะคะ ไปจะเป็น Squishy Apple Pen นะคะอันนี้สามารถเสียบปากกาได้นะคะ ไซส์ประมาณนี้นะคะ คือลมจะออกทางนี้นะคะคือแบบดังมากเลยนะคะ ต่อไปจะเป็นปังพูนิมารุนะคะอันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ สโลว์มากเลยนะคะ มีด้านหลังนะ อันนี้จะเป็นปังกลมไอบลูมนะคะแต่ว่าเดียทำเป็นสีช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นเหมือนขนมปังไม่ไหม้ด้วยนะคะ ขนาดก็จะเท่าๆกับปังพูนินะคะ เมลอนสีเขียวนะคะอันนี้จะเป็นกลิ่นส้มนะคะ สโลว์มากเลยนะคะอันนี้จะชิ้นใหญ่กว่าพวกนี้นะคะนี่นะคะ ก็ถ้าใครสนใจเดี๋ยวเดียจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะคะ ต่อไปจะเป็นแทงเกอร์ปืนใหญ่นะคะถูกไหมอะเดียก็ไม่รู้จักนะคะว่ามันชื่ออะไรนะคะก็ถ้าใครรู้ชื่อเม้นบอกเดียได้นะคะ อันนี้ก็จะมีกลิ่นกล้วยหอมนะคะหอมมากเลยนะคะ สโลว์ด้วยนะคะตัวนี้นุ่มนะคะ ต่อไปจะเป็นสกุชชี่ขาไก่นะคะอันนี้จะเป็นชิ้นใหญ่นะคะเป็นสีกาแล็กซี่นะคะ ต่อไปจะเป็นส้มนะคะ ล็อตนี้เดียทำมาสองชิ้นนะคะ สองลูกนะ เนื้อแน่นทั้งสองชิ้นเลยนะคะ นี่นะคะเป็นส้ม อย่างสุดท้ายก็จะเป็น Angel Love สีเรนโบว์นะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นเป็นกลิ่นส้มนะคะ นุ่มสโลนะคะ สำหรับล็อตที่ สิบเจ็ด จะมีทั้งหมด สิบสาม ชิ้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจให้แอดไลน์ n underscore diia มานะคะ ไปดูรูปภาพก่อนได้ใน Ig N.DIIA underscore diana นะคะ ส่วนใครที่ไม่มี Ig ไปดูได้ทางแฟนเพจนะคะ DN Squishy Homemade ค่ะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย